สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่าน เช้าวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ขอบพระคุณพระองค์ เราจะใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ จากโยชูวาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อที่ สิบสี่ ถึงข้อที่ สิบห้า กล่าวว่า เหตุฉะนั้นจงยำเกรงพระเจ้า และปฏิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจ และด้วยความซื่อสัตย์ จงทิ้งพระเหล่านั้น ซึ่งบรรพบุรุษของท่านได้เคยปฏิบัติที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำและในอียิปต์เสีย และท่านทั้งหลายจงปฏิบัติพระเจ้า และถ้าท่านไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติพระเจ้า ท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปฏิบัติผู้ใด จะปฏิบัติพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติอยู่ในท้องถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติส หรือของคนอาโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปฏิบัติพระเจ้า ขณะเมื่อเรายังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ บ่อยครั้งเราเองก็จะมีการวางแผน มีการตั้งเป้าหมายที่จะให้เกิดขึ้นในงานของเรา หรือในเรื่องของครอบครัวของเรา หรือเป้าหมายที่อยากให้เกิดขึ้นในอนาคตของตัวเราเอง หรือของลูกเรา นะคะ หรือการบางคนจะมีวางแผนที่อยากจะมีบ้าน วางแผนที่อยากจะมีรถ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราสะดวกทำให้เรารู้สึกปลอดภัย แต่ว่า เราอาจจะไม่ได้คิดว่าหากเราต้องจากไปอย่างกระทันหัน เราจะเหลืออะไรไว้ให้คนที่อยู่ข้างหลังเรา เราได้รู้วันที่เราเกิด แต่เราไม่รู้ว่าวันที่เราจะลาจากโลกนี้เป็นวันไหน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราไม่เพียงแต่วางแผน ในปัจจุบันหรืออนาคต สิ่งที่สำคัญก็คือคุณค่าในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้น เป็นการดำเนินชีวิตอย่างจริงใจและก็สัตย์ซื่อในพระเจ้าอย่างไร จากพระธรรมตอนนี้ ท่านโยชูวาเป็นผู้เขียนนะคะ โยชูวาเป็นผู้ช่วยของโมเสสที่โมเสสก็เลือกและพระเจ้าก็เห็นด้วยกับการที่แต่งตั้งโยชูวาให้มาช่วยโมเสส โมเสส ได้เลือกโยชูวาและโยชูวาเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในการนำคนอิสราเอลอพยพออกมาจากอียิปต์ แล้วก็เป็น แม่ทัพนำหน้าให้ด้วย เมื่อโมเสสต้องเดินทางไปรับพระบัญญัติบนภูเขา โยชูวาก็เป็นคนเดียวที่ได้รับอนุญาตให้ติดตามโมเสสขึ้นไปบนภูเขานั้นถึงช่วงหนึ่ง และโยชูวากับคาเล็บสองคนนี้อีกที่เขากลับมารายงานการสอดแนมอย่างมีความเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้า โยชูวาได้รับการฝึกฝนการนำคนอิสราเอลจากโมเสส ทำให้เขามีประสบการณ์ว่าการนำคนของพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร แม้ว่าอยู่ในความดื้อดึงความแข็งกระด้างของคนเหล่านั้น แต่เขาเองก็ยังรู้ว่าต้องนำอย่างไร จากการดูโมเสส เขาได้เลียนแบบจากชีวิตของโมเสสในการที่จะยืนหยัดที่จะทำตามพระสัญญา ก็คือจะนำคนอิสราเอลสู่ดินแดนคานาอัน โมเสสได้สร้างโยชูวาขึ้นมานะมีใครที่เป็นโมเสสในชีวิตของเราไหมคะ ใครคือคนที่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา ใครคือคนที่มีส่วนเสริมสร้างชีวิตเรา ชีวิตของเขาผู้นั้นเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะมาก แต่ได้เห็นจากแบบอย่างที่ดีของเขา หรือใครคือโยชูวาของเรา คนที่เราอยากจะเสริมสร้างเขา อยากจะให้เขาเองเป็นสาวกที่ดีของพระเยซู อยากให้กำลังใจแก่เขา อยากหนุนใจเขา จะได้อธิษฐานเผื่อเขาอยู่เสมอ การสร้างสาวกเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเรียนรู้ร่วมกันนะคะ ในพระธรรมโยชูวาในบทที่ ยี่สิบสี่ นี้เป็นบทสุดท้ายแล้ว เป็นคำสั่งลาของโยชูวา ซึ่งคำสั่งลาของท่านสะท้อนให้เราเห็นถึงคุณค่าและความสำคัญที่โยชูวาเขายึดถือมาตลอด โยชูวาได้ท้าทายชนชาติอิสราเอลให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง พระใดพระหนึ่ง ในเวลานั้นโยชูวาก็อายุมากแล้ว ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำไม่นานเขาก็ต้องลาจากชนชาตินี้ไป แต่ว่าท่านมีความห่วงใยต่อจิตวิญญาณของพวกเขาอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นโยชูวาก็เลยเรียกคนอิสราเอลมารวมกันที่เชเคม และเทศนา และก็สั่งลา และมอบพินัยกรรมทางความเชื่อให้เขาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ท่านโยชูวาได้ย้ำอิสราเอลนั้น เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็ย้ำเตือนเราในวันนี้ด้วย ที่เราเองเป็นครอบครัวของพระเจ้า ท่านโยชูวาย้ำในเรื่องของการที่อยากจะให้เขายำเกรงและมั่นคงในพระเจ้า ในโยชูวาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ สิบสี่ บอกว่า เหตุฉะนั้นจงยำเกรงพระเจ้าและปฏิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์ จงทิ้งพระเหล่านั้นซึ่งบรรพบุรุษของท่านได้เคยปฏิบัติที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำและในอียิปต์เสีย และท่านทั้งหลายจงปรนนิบัติพระเจ้า เนื่องจากคนอิสราเอลที่ได้เข้าแผ่นดินคานาอันเป็นคนรุ่นใหม่ที่อายุต่ำกว่า สี่สิบ ปี พวกเขาอาจจะเคยได้ยินเรื่องของพระเจ้าจากพ่อแม่หรือคนในครอบครัวมาบ้าง แต่อาจจะไม่มีประสบการณ์โดยตรงมากนัก ทำให้ก็ไม่มีความมั่นคงในพระเจ้า เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านโยชูวาอยากจะฟื้นฟูเขา อยากจะฟื้นใจเขาอีกครั้ง ในการที่จะเตือนสติพวกเขา ที่จะ อยู่ในทางของพระเจ้าและมีท่าทีที่ถูกต้อง โดยเฉพาะในเรื่องของการยำเกรงพระเจ้าเพราะที่ผ่านมาคนอิสราเอลมีประสบการณ์ของการไม่ยำเกรงพระเจ้าไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและไปกราบไหว้รูปเคารพทำตามความคิดตามค่านิยมอย่างชนชาติอื่นๆที่ไม่ไม่มีพระเจ้า ผลก็คือพระเจ้าก็ลงโทษเขาจนเขากลับใจใหม่ การขาดความยำเกรงพระเจ้าในใจของมนุษย์ ใจของมนุษย์ก็เลยอยากจะเป็นใหญ่เหนือกฎเกณฑ์ที่พระเจ้ากำหนดไว้ ทุกๆอย่างในใจของมนุษย์ก็เป็นผู้กำหนดว่าอะไรถูกอะไรผิด ซึ่งวิธีคิดแบบนี้อิทธิพลของความคิดแบบนี้ก็ค่อยๆเข้ามาในวิถีชีวิตของคริสเตียนอย่างเราด้วย จำเป็นอย่างยิ่งที่คริสเตียนเราต้องรักษาท่าทีแห่งความยำเกรงพระเจ้าไว้ นะคะเพื่อจะเป็นพลังที่จะต่อต้านนะคะความเสื่อมทางศีลธรรมในโลกนี้ที่กำลังแพร่ขยายอย่างรวดเร็วในสังคม แต่ว่าก็บ่อยครั้งที่มาตรฐานเรื่องนี้ก็ถูกละเลย บางคนมองว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องล้าสมัยแล้วนะคะซึ่งคนที่ปัดเรื่องนี้ทิ้งเนี่ยจริงๆแล้วพระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นคนที่ปัดกฎนี้ทิ้งไม่ได้ปัดมนุษย์ทิ้งแต่ได้ปัดพระเจ้าทิ้ง เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่อันตรายนะการไม่ยำเกรงพระเจ้าก็เข้าข่ายอันตรายของชีวิตเลย นะคะและท่านโยชูวาเองไม่เพียงแต่ให้เขายำเกรงพระเจ้าเท่านั้นแต่ท่าน ท้าทายให้เขารับใช้พระเจ้านะคะท่านโยชูวาบอกว่าและถ้าท่านไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติพระเจ้าท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปฏิบัติผู้ใด จะปฏิบัติพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติอยู่ในท้องถิ่นภาคตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสหรือของคนอโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่ นี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ท่านโยชูวาจะบังคับแต่ว่าเขาจะต้องตัดสินใจ นะคะเขาต้องตัดสินใจ คนอิสราเอลเขาเองนะคะไม่สามารถที่จะเชื่อพระเจ้าพระเยโฮวาและพระอื่นๆได้เขาต้องเลือกสิ่งหนึ่งสิ่งใดเท่านั้น ในพระพระคัมภีร์มัทธิวนะพระเยซูก็ได้ตรัสไว้ว่าไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะว่าจะชังนายข้างหนึ่งและจะรักนายอีกข้างหนึ่งหรือจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและจะดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่ง ท่านจะปฏิบัติพระเจ้าและปฏิบัติเงินทองพร้อมกันไม่ได้ นะคะแน่นอนว่าอิสราเอลก็เลือกที่จะรับใช้พระเจ้า พวกเขาต้องยินดีและเต็มใจที่จะทิ้งพระอื่น เราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระองค์เราเองยินดีที่จะเลือกพระเจ้าของเราด้วยความชื่นชมยินดีและปฏิบัติพระเจ้าของเรา ซึ่งเราก็รู้ได้จากการที่พี่น้องของเราเองยินดีที่จะหยุดในวัน สะบาโตวันที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า เพื่อที่จะใช้เวลากับพระองค์ นะคะแทนที่เราจะไปหาเงินทองในวันนั้นขอบคุณพระเจ้า ไม่เพียงเท่านั้น ท่านโยชูวาได้ ให้ เชิญชวนให้เขารับใช้พระเจ้าเป็นครอบครัวนะคะในตอนท้ายในโยชูวาบทที่ยี่สิบสี่ข้อสิบห้าบอกว่าแต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของของข้าพเจ้า เราจะปฏิบัติพระเจ้า คำนี้เป็นคำประกาศที่เด็ดขาดของท่านโยชูวา และท่านต้องการจะบอกว่าท่านได้วางแบบอย่างแห่งความเชื่อให้กับคนในครอบครัวเพื่อเป็นรากฐานสำคัญในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกัน เราพี่น้องในคริสตจักรเป็นครอบครัวฝ่ายวิญญาณร่วมกัน ในครอบครัวของเราสามีภรรยาลูกหลานของเรา ก็ต้องการท้าทายทุกท่านด้วยหนุนด้วยและด้วยการหนุนใจเช่นกัน ครอบครัวเราอาจจะไม่มีมรดกอะไรมากมายทิ้งไว้ให้ลูกหลาน แต่อยากหนุนใจให้เราทิ้งมรดกแห่งความเชื่อที่มีในพระเจ้าไว้ให้กับลูกหลานของเรา อบรมสั่งสอนลูกหลานของเราตามมาตรฐาน ของพระคำของพระเจ้า แล้วก็มีชีวิตที่เป็นแบบอย่าง เพราะนี่เป็นสิ่งที่จะยั่งยืนถาวรที่แท้จริง ที่ครอบครัวที่บ้านของเราควรจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะมีชีวิตที่ดีงาม ชีวิตที่ให้พระเจ้าครอบครองอย่างแท้จริง นะคะแล้วก็ลูกๆของเราเองจะรับใช้พระเจ้าจะปฏิบัติพระเจ้าด้วยความเข้าใจ และรับใช้พระเจ้าด้วยความเต็มใจ และเราจะสามารถพูดได้อย่างเต็มปากเหมือนอย่างที่ท่านโยชูวาพูดว่า แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปฏิบัติพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน สรรเสริญพระเจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงเป็นเจ้าของชีวิตของเราสรรเสริญพระองค์ที่พระคำของพระองค์หนุนใจเราในวันนี้ขอบพระคุณพระองค์ที่พระคำของพระองค์ให้เรารู้ว่าเมื่อเราทั้งหลาย อยู่ในโลกนี้เราอาจจะต้องการบางสิ่งบางอย่างของชีวิตแต่ไม่มีสิ่งใดที่จะสำคัญเกินกว่าการที่เราเองจะดำเนินชีวิตในการยำเกรงพระเจ้าและดำเนินชีวิตในการที่จะรับใช้และปฏิบัติพระองค์ เรามีแผนการ เป้าหมายของชีวิตอย่างมากมายแต่ขอให้ชีวิตของเรายืนหยัดในการที่ยำเกรงพระองค์และอยากจะปฏิบัติและรับใช้พระองค์ในทุกวิถีทางในทุกรูปแบบของชีวิตของการจะรับใช้พระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพรให้พระคำของพระองค์เกิดผลในใจในความคิดในวิธีคิดของเราและพร้อมที่จะปฏิบัติตามพระคำของพระองค์ด้วยขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำในเช้าวันนี้ร่วมกัน อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน